สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะบัวอยู่ที่บ้านเมืองแคนตำบลเมืองแคนอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะคะ วันนี้นะคะได้แวะผ่านมาบ้านเมืองแคนก็เลยเห็นวัดวัดนี้นะคะ วัดเมืองใหญ่นะคะ วัดเมืองแคนเนาะแถวอำเภอราษีไศลนะคะ วันนี้ก็เลยเห็นว่าที่นี่เขาบอกว่ามีลิงเยอะนะคะ ก็เลยจะแวะมาให้อาหารลิงนิดนึง โอ้ค่อนข้างเยอะอยู่นิดนึงนะคะ มาแวะให้อาหาร โอ้อาหารหนูจะพอไหมนะอย่าแย่งกันนะคะอยู่เฉยๆนะใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวเดี๋ยวทีละตัวเลย ทีละตัวเลยอ่ะอ้าวอย่าแย่งกันนะอย่าแย่งกันอ่ะอย่าแย่งกันหนูอย่าแย่งกันสิคะอ่ะอ่ะอ่ะอ้าวอ่ะทางนู้นมาทางนู้นมาอ้าวไปนู่นเลย อย่าตีกันนะอ่ะไปทางนู้นไปทางนู้นอ่ะอย่าตีกันอย่าตีกันอ่ะไหนใครยังไม่ได้อ่ะไหน ได้ยังอ่ะเออไม่ได้นะอ่ะทางนี้ยังไม่ได้หนูอย่าโลภหนูอย่าโลภอ่ะอ้าวมามามาไหนได้ยังอ้าวหมดแล้วนะ อร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยไหม <laughs> กลัวหนู มันกลัวหนู <laughs> โอ้ยหนึ่งโสเยอะแยะเลย ไม่มีอะไรให้กินแล้ว
มีหยังลูกมีหยังก็ถามมาลูก
ค่ะอ๋อแม่อยู่นี่แม่นบ่คะอยู่ประจำอยู่วัดอยู่นี่บ่คะ
บ่จ้าแม่อยู่บ้านหนองประดูก
อ๋ออยู่บ้านหนองประดูกแล้วก็เข้ามาวัดอย่างนี้บ่คะ
มาเพศให้พอซื่อๆจ้ะ
อ๋อมาเพล
จ้า
แต่ว่าเพิ่นอ๋อเพลแล้วเนาะเพลเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะโอ้ยหนูคนสวย
จ้ะ
หนูได้อะไรมาให้อาหารลิงดูพี่เห็นอาหารลิงเยอะแยะเลยดิเมื่อกี้แจกหมดแล้ว แม่ลิงอยู่นี่ส่วนมาก เยอะมากเลยอยู่ในสวนหนูก็มีหนูเห็น
หลายโพดลูก
มีคนมาให้อาหารเยอะไหมคะ เป็นบางครั้งแต่ว่ามองเหมือนเขาจะขาดอาหารนะปกติแล้วถ้าเกิดว่าไม่มีใครมาให้อาหารนี่ ถ้าเกิดว่าไม่มีใครมาให้อาหารเขากินอะไรอยู่ตรงไหนคะ
เขาก็กินในป่าธรรมศาสตร์เขาในป่าลูก
อ๋ออยู่ตรงด้านหลังฝั่งนู้นใช่ไหม โอ้ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศวัดบ้านเมืองแคนนะคะตำบลเมืองแคนอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ที่นี่นะคะเท่าที่สังเกตดูนะคะ แวะเข้ามาให้อาหารลิงที่นี่จะเป็นสวนลิงนะคะ แล้วที่นี่ยังไม่มีใครที่จะให้อาหารลิงได้เยอะนะคะ ส่วนมากลิงที่นี่นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าไม่มีคนให้อาหารก็จะหากินตามธรรมชาติอยู่ในป่าด้านหลังนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่แวะมาหรือผ่านไปผ่านมามีจิตศรัทธาหรือจิตกุศลนะคะ สามารถที่จะมาให้อาหารลิงได้ที่วัดบ้านเมืองแคนนะคะ ก็สามารถติดตามได้ทาง Sisaket Channel ของเราได้นะคะ ที่อำเภอราศีนะคะอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะคะ สามารถมาให้อาหารได้ ขอบคุณที่ติดตาม Sisaket Channel ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูก